สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เราพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับย้ำนะครับเราอยู่จังหวัด ตากนะครับภาคเหนือนะครับ วัวเข้าทุกวันเสาร์อาทิตย์วัวออกวันจันทร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับผม วัวก็เข้ามาขายกัน เมื่อวานก็มีนะครับเมื่อวานวันเสาร์นะครับซื้อแล้วก็ออกได้เลยครับ นี่นะครับ คอกที่เราอยู่นี่คือคอกของลุงอำนวยนะครับนั่นนี่ลุงอำนวยขายได้หลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอเขาคัดก่อนนะครับ ครับคัดที่ขายแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ขายนะครับ นี่นะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่คือเป็นวัวที่ขายไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาขายไปจังหวัด นครปฐม ไปให้คนขุนครับ ไปขุนที่นครปฐมนะครับแบบนี้นะครับ วัวตัวเมียไทยครับ แบบนี้มาจากแม่สอดจังหวัดตากนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าชุดนี้25 ตัว ใส่6ล้อไปนครปฐมนะครับค่ารถ6ล้อก็ 12,000 บาทนะครับ ใบย้ายใครจ่ายนะนายฮ้อย 12,000 บาทใบย้ายเจ้าของวัวคนจ่ายนะครับไม่รวมใบย้ายนะครับ ใบเคลื่อนย้าย25 ตัว ก็คูณ50 บาทครับ ค่ารถ 12,000 นะครับ หอบมาเลยครับเดินหอบมาเลยครับนายฮ้อย ชุดนี้ขายไปเท่าไหร่ครับนายฮ้อย
ชุดนี้14,500ครับ เข้าขุนนครปฐม
ครับผม
เป็นวัวแยกลูกครับ
ครับผมซื้อครั้งแรกกันใช่ไหมเขาซื้อครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครับเจ้าแรก
นี่ส่งทางไลน์ให้เขาดูใช่ไหมชุดนี้
ทางไลน์ครับส่งทางไลน์เชื่อใจกัน
เชื่อใจกันนะครับ
ครับผม
14,500 ครับคือราคาที่ขายไป ไปเข้าขุนที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับผม
ค่ารถ6ล้อ 12,000 ใบย้ายต่างหากครับ
ครับ
นี่
ใบย้ายเจ้าของวัวออกให้ครับเรา
คนซื้อนะ
คนขายครับ
อ๋อเราออกให้เราทำให้
ใช่เราทำให้
โอเคครับผม นี่นะครับตัวอย่างนะครับ 14,500 ไปเข้าขุนเอง แล้วมีตรงไหนอีกครับ
แล้ว มีวัวเล็กครับ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นขายยัง
ยังมีวัวที่ยังไม่ได้ขายอยู่ข้างหลังครับ
ไปครับไปครับ นี่นะครับเรารู้ราคาแล้วนะครับชุดนี้ ชุดนี้แบบนี้
แบบนี้ยังครับ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้องไว้ตัวละ 13,500
กี่ตัว
เหลืออยู่ตัวเดียวครับ
นี่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วตัวไหนอีกครับ
แล้วแม่ลูกสีดำครับ
แม่ลูกดำนี่นะครับดำเขาตั้งครับเท่าไหร่ครับ
ครับ 22,500 ครับ
ครับผม ลูก
นี่ครับลูกเมียครับ
ตัวผู้ ตัวเมียอ๋อ
ครับ
นี่ลูกตัวเมียนะครับ 22,500 แล้วนี่ก็
คุณ นู้นขายแล้วครับคู่แม่ลูก
คู่นี้ขายแล้วนะครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
25,000 ครับ
คู่นี้ 25,000 นะครับลูกตัวเมียนะครับ
นครพนม
นครพนมเอากี่ชุดอะกี่ตัว
เอานี่ครับ4 ตัวนี่2 ตัวนี่
นี่วัวนาง
งัวนางครับ
วัวนางนี่เท่าไหร่ครับ
31,000 ครับ2 ตัว
ครับ 15,500 นะครับต่อตัวนะครับ
ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง
กับตัวนั้นนะครับตัวสีหง
ครับ
15,500 นะครับ
ครับ
ไล่มาครับไล่มาครับ นี่นะครับแบบนี้ 15,500 แล้วแม่เนี่ย
นี่ยังครับ
มีลูกไหมครับ
มีครับ
ราคาครับ
25,500 ครับ นี่ลูกตัวนี้
25,500 ครับแม่เขาวงนะครับลูกเป็นตัวเมียเล็กนี่นะครับ
ครับลูก ครับมีติดเชื้อเลยครับลูกติดสะดือ
ครับมีสะดือนะครับมีเชื้อนะครับ 25,500 นะครับ
ครับ
ครับแล้วแบบไหนครับ
ตัวนี้
ชาโรเล่
ขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
23,500 ครับ
ตัวเดียวเนี่ยนะ
ครับไปพร้อมกับวัวเล็กอุบล
เป็นตัวเมียนะครับเอาไล่มาดูครับ 23,500 นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ
ไปอุบลครับไปอีสานนี่ คร่าวๆนะครับคร่าวๆแล้วแบบนี้ล่ะครับ
แบบนี้ นี่ ตัวละ 7,500 ครับ
กี่ตัว
เดี๋ยว
นี่นะนี่นะ
หนึ่งนี่ครับ
ครับ
สองครับ
สองครับ
แบบนี้น่าจะมี2 ตัวครับ
7,500 นะครับ
ครับแล้วแม่ลูกนี่
นี่ครับ นี่
แม่ลูกครับ
ลูกตัวไหน
ลูกตัวขาวครับ
ตัวขาวเล็กเท่าไหร่ครับ
ครับ 18,500
18,500 ครับ
ครับ
ห้องนี้ครับคร่าวๆนะครับ ไปอีกครับไปไหนครับ
ครับผม
ไปนู่นก็ได้ไหม
ไปโน่นไปโน่น เดี๋ยวไปดูที่
เปิดประตูได้ไหม
ขายแล้ว นี่ตัวผู้ยังนะครับนี่ตัวผู้ตัวละ 10,500 นี่ครับ
กี่ตัวครับ
หนึ่งครับ
นี่ 11,500 นะครับ
ครับสองครับ
11,500 นะครับตัวที่สอง
ครับ ตัวนี้ตัวละ 9,500 ครับ
นี่ตัวเมียนะครับ
นั่นตัวเมีย
กี่ตัวครับ 9,500
นะครับตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
แบบนี้ 9,500 เหมือนกัน
ครับ
ครับผม ค่อยๆตามนะครับค่อยๆตามมานะครับผมเร็วหน่อยนะ
ไป
ผมอาจจะเร็วบ้างนะครับ
นี่ไหม
ไป
ไปครับ
เอ้าเข้านี่ไม่ได้เหรอ
ไป
ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
ได้
เอาไปนี่
เอานี่ยังไม่ได้ขายเหมือนกัน
นี่ขายยัง
ยังครับ
กี่ตัวครับ
เหลือ7 ตัวครับ
ราคา
มีตัวผู้4 ตัว
ตัวผู้4ตัวเมีย3
ครับ
ราคายกเลยไหม
ราคาตัวผู้ต่างหากครับ
<laughs> ครับผมตัวผู้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ11,000ครับ
11,000นะครับ
มี3ตัว
แล้วตัวเมียล่ะ
ตัวเมีย ตัวละ8,500ครับ
ครับผม
มี3ตัวเหมือนกัน
แบบนี้ 8,500 นะครับ
ครับ
แล้วพวกนี้ราคาเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละราคา
มัน11ตัวตัวละ9,500ครับ
ชุดนี้ขายแล้วนะครับ
ขายแล้วครับ
นี่ขายแล้วนะครับ
อุบล มารับเองชุดนี้
11ตัวคือที่ไม่ได้พ่นสีหรือพ่นสี
11ตัวน่ะที่พ่น ที่ไม่ใช่พ่นสีครับ11ตัว
เอาดูนะครับดูนะครับมีพ่นสีฟ้านะสีฟ้า
สีฟ้านั่น 10ตัว
ไม่ใช่ ราคาครับ
ตัวละ11,300ครับ
11,300ไปไหน
อุบลครับ
อุบลที่เดียวกันใช่ไหม
ที่เดียวกันครับ
อ๋อขอทำ คือเจ้าของเดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ทำสัญลักษณ์คนละราคานะครับ
ครับคนละราคาครับ
11,300นะครับที่พ่นสีนะครับ
ครับ
แบบนี้ไม่พ่นสีเท่าไหร่นะครับ
นี่ครับตัวนี้ 9,500 ครับ
9,500 หมดเลยนะครับ
11 ตัว
11ตัวไม่ถึงหมื่นนะครับเขาไปอุบลนะครับไปซื้อที่อุบลได้เลยนะครับ
ครับ
ใครอยากได้ครับแบบนี้เขาซื้อไปไม่ถึงหมื่น เขาบวกค่ารถอีกเด้อ <laughs> ไม่ใช่ว่าบอกทุนให้แล้วเขาไปกดราคาเขาได้ <laughs> นะเขามีค่ารถอีกนะครับ
ใช่ครับใช่
ไปเขาไปค้ากำไรนะครับแบบนี้10,000แบบนี้ 9,500 กับ
1,300
11,300 ครับนี่ขายแล้วนะครับของในห้อยครับของทีมงานลุงอำนวยครับชุดนี้ครับ
ครับ ครับผม
วัวตัวเมียของพี่โหน่งนะครับวันนี้ มาดูชุดใหม่มีกี่ตัวพี่
มีอยู่สี่แม่ครับ
สี่แม่ครับแม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับตัวเท่าไหร่พี่
ครับแม่ลูก แม่นี้ขายแล้วนี่พี่ถูกแม่นี้เขาเอาแล้วโอ้เหลือสามแม่
แม่หัวโล้น
เหลือแม่นี้
ครับแม่นี้ลูกตัวไหน
ลูกตัวผู้ครับ ลุกเร็วลุกเร็ว
แม่นี้
เฮ้
ลูกตัวผู้
นี่ลูกน้อยฮะ
แล้วก็แม่เขาวงนี้
นี่ลูกตัวผู้แบงกัดน้อยครับ
ลูกดำแม่ขาวนี่นะครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
ฮะ ไม่รู้แล้วนี่เขาจะขายที่แม่ยังไม่ได้ขาย
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่พี่
แม่เนี่ย
ครับ
แม่นี้ลงไว้50,000ครับโก
50,000ครับแม่
แม่ข่าวลูกแบงกัดตัวผู้
นี่ แม่ขาวลูกดำตัวผู้50,000นะครับลูกตัวที่เท่าไหร่พี่โดยประมาณ
งัวลูกเพิ่งงัวลูกตัวที่สองนะครับ
ครับผมไม่เกิน3เนาะยังสดอยู่สดอยู่แล้วแม่นี้นะพี่
ครับ แม่นี้ลองไว้32,000โกครับลูกตัวเมียขาวยาวเนี่ย
ลูกตัวเมียนะครับแม่เขายาวนะครับ
อ้าวนี่หน่อยเร็วลูกเอ้ยโอ้จังโก
ลูกตัว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่นั่นกลัวเฮ้ย
เฮ้ย
แม่นี่ลูกตัวผู้นะครับ
เฮ้ยคุณจริงแม่นี้ลูกตัวผู้นะครับเฮ้ย
เฮ้ย แม่นี่42,000ลองไว้ครับ
ครับลูกตัวไหนพี่
ลูกตัวแดงนี่ครับ
นี่ตัวแดงล่ำนี่
ลูกตัวผู้
นี่ลูกแรกนะครับ40,000เท่าไหร่ 2,000ร้องนะครับร้องนะครับ
42,000ครับ แม่นี้ลอง32,000โก
แม่นี้32,000ครับลูกตัวไหน
ลูกตัวเมียนะครับ
ตัวเมียขนยาวๆเลยนะ
ครับ
แล้วแม่ที่ขายแล้ว
แม่นั้นขาย
เอาไลท์มาให้ดูหน่อยพี่
เจ้าของเขา 49,500ขายไปเอ๊ะอีห่านี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันก็กลัวลูกมัน
ไม้มีไหม
อ่ะขอไม้หน่อย
อ๋อไล่งัวใช้ไม้ครับต้องใช้ไม้
เราก็กลัวมันมีเข่าหน่อยๆตัวนี้ลูกโตๆครับโกนี่ลูกไอ้โตๆนี่
ลูกมันตัวไหนพี่ ลูกตัวผู้ตัวโต
ขายไป49,500
พอเดียวกันนี้เนี่ย
ครับพ่อเดียวกันผสมเทียมนะครับโก
ชุดเนี้ยผสมเทียม
ครับ ครับหัวฝูงเดียวกันเนี่ย
นี่ฝูงเดียวกันนะครับแม่นี้ขายแล้ว 49,500 บาท
ลูกโตนี่ครับนี่
ลูกตัวนี้ครับลูกตัวนี้ครับ
โกระวังตัวเขายาวนะโก
ระวังอยู่ครับ ระวังอยู่ครับ ดูนะ
โอ้นั่นยอย
โอ้โห นุ่นยังไม่ได้ขายนะแม่นุ่นยังไม่ขายใช่ไหม
ครับครับแม่ลูกขาวบานนี่ครับ
เนี่ยครับ <laughs> ผสมเทียมครับ
เขาผสมเทียม
นี่ครับแม่ลูกคู่กันนี้นะครับขายไปแล้ว 49,500 เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่พี่โดยประมาณ
ครับ หา
เนี่ย
เนื้อเท่ากันเลยครับโกหัวเนี่ยอายุเดียวกันเลยครับ
ประมาณ ตัวที่สองไม่เกิน3เนาะ
ครับลูก
ไม่เกิน3นะครับตัวแม่นี้ขายแล้วนะครับยังแต่แม่นู้นนะครับน่าสนใจนะครับ
วัคซีนอะไรไม่ต้องเลยนะเขาทำเรียบร้อยหมด
แม่นู้นน่าสนใจนะครับ แม่นี้ก็พอได้ไม่ถึงก็สวยมากนะเนี่ยราคาถูกมาหน่อยเท่าไหร่นะแม่นี้เท่าไหร่พี่
เอ๊ะ อ่ะ แม่นี่32,000ครับโก
32,000ครับถูกครับ
ลูกตัวเมีย
ถูกนะครับแต่ไม่ค่อยสวยนี่
เฮ้
สวยมันก็แพงแบบนี้ครับแต่มันดีนะครับ
ออกมามือ ออกนี่ลูก
มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ของพี่โหน่งนะครับ
ครับ
ยังเหลือ3คู่แม่ลูก นี่ สวย คอกนี้ของพี่วิทย์นะครับกำลังไล่มาให้เราดูนะครับเดี๋ยวเราจะ ถามราคาว่าตัวละเท่าไหร่ดี นะครับ ดูนะครับชุดนี้นะครับ โชว์ตัวกันแล้ว กี่ตัวพี่19ตัวครับ ราคาตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัว25,000ถึง7ถึงตัว27,000ครับ
ไม่เกิน 8,000 เนาะ
ครับไม่เกิน
เลือกได้นะครับ
ครับเลือกได้5,000กว่า6,000กว่า7,000กว่าครับ
ครับผม19ตัวทั้งหมดนี้นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
9ตัว มิ ถึงขวบมั่งไม่ถึงขวบมั่งครับ ขวบกว่ามั่งไม่ถึงมั่ง
เอานะครับของพี่วิทย์นะครับมันเลือกดูได้นะครับ19ตัว
เอารุ่นไหนดีแล้ว
<laughs> มีคนมาชมพอดีครับเอาไล่มาให้ดูหน่อยครับพี่วนๆมา
<laughs> ดู ครับ
ไล่วนมันเลย มากี่ตัวพี่ มากี่ตัวนั่นนี่
19ตัวแต่นี้18ตรงไหนตัวตัวเล็ก
อ๋อ
มีเล็กไหนตัวครับ
ครับ
ทั้งหมด19ตัวครับ
เราดูนะครับดูนะครับ 25,000 ถึง 27,000 กว่าๆนะครับ แบบนี้นะครับ
คอกแน่น
เลือกชมก็ได้ตัวสวยมีตัวขี้เหร่มี ตัวสวยก็สวยสมราคา ขี้เหร่ก็ถูกมันหน่อยนะครับ ของพี่วิทย์นะครับ ข้อของพี่แจ้วนะครับ
ครับตัวละ28,000ครับชุดเนี้ย5 ตัวครับ
5 ตัว มากี่ตัวพี่ทั้งหมดอะที่เคย
มา 13ตัวครับ
13ขายไปแล้ว
8ครับครับ
8นี่ชุดนี้นะครับเหลือ 5ตัว
นี่ ครับ
ขาร้อง28,000
7,000กว่าขายครับ
ไล่ ต่อได้นะครับวนนะครับวนนะครับอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ นี่ก็ประมาณ เดือนปีนึงครับ
ครับ
28,000ครับขาย7,000กว่านี่แหละ
นี่ครับผม ต่อได้นะครับสวยๆราคาร้องนะครับ
นะ
นี่ชุดนี้เสมอกันเท่ากันเลย นี่
มีชุดเนี้ย
ดีครับอายุดีครับ ของพี่แจ้วนะครับอย่าลืมมาซื้อนะครับของพี่แจ้ว
วาน มัน9,000กว่าเนี่ย
ว่าขายชุดโตไปใช่ไหม
ครับ
นี่ชุดเล็กกว่านะครับ
วานชุดโต9,000กว่า
คู่นั้น39,000ราคาลองเล่นะครับเล่นะ
ครับ
คู่นึงมีคู่เดียว
ฟังจากปากลุงทันนะครับ
39,000ครับ
39,000ราคาร้องครับ
ขาลอง
ต่อได้ครับชาโรเล่ของลุงทันมีอยู่2ตัวนี่นะเนาะพี่
มีสองเล่มีสองตัวครับ
มี 2ตัวครับ
ลง
แล้วชุดนี้ล่ะครับ
คนนี้เอาตัวละมันมี8ตัว8ตัวราคายกนี่
ช้าง
22,800
ตัวโตเหรอตัวละ
22,800
ครับครับ22,800เนี่ย
27,000
ครับ
มีดำๆคู่มี8ตัว
ชุดนี้มี กี่ตัว มี8ตัวนะครับ
8ครับมีมะมุกคู่นะ
เอาไล่ดูนะครับ 22,800 ราคาร้องยกนะครับ
8 ตัวไหมหนู 10เอง
10 ครับลุงนับผิดครับ
10 ไปคู่ดำไปคู่นะราคาเดียวกันแหละไป
10 นะครับลุงนับผิด
10ตัวคู่ดำไปคู่หนึ่ง
คู่ดำนี่มันโตหรือเล็กกว่าหรือว่าเท่ากัน
โตกว่าชุนุนใหญ่นะครับ
คู่ดำโตกว่านะครับเติมเข้าไปอีก
ราคาเดียวกันเลย
ครับ
ได้เท่าไหร่ก็มาต่อ
ได้อะไรก็ต่อ
แต่ถ้าลดตัวละ 2,000ถ้ามีกำไรจนตัวละ2,000กว่าเนี่ยโห
23,800 นะครับ
ไม่ต้องมา
ดูนะครับ
ต้องขายมาก
นี่นะครับ 20,000ต้นนะครับ
ได้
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 20,000ต้นนะครับแบบนี้
นะดู นั่นละครบ
นี่นะครับ
ดำตัวโตหน่อยนะครับ
นี่นะครับนี่ตัวนี้ตัวโต
ตัวนั้นโตหน่อย
ตัวนี้โตครับผม
หนาหน่อย
ลองซึ่งงอ 20,000 กว่ามา
10 ตัว
20,000ต้นนะครับแบบนี้นะครับ มาครับแล้วฝั่งนี้
ไอตัวดำเนี่ย
ฝั่งนี้เท่าไหร่ลุงทัน
ฝั่งคันนี้มันมี ถ้ายกนี่จะเอาตัวละ 4,500 ครับราคาร้อง 24,500 ครับราคาร้อง
กี่ตัวครับกี่ตัวครับ
นี่มี10เท่าไรจัก ถ้านับรวมหมด10เท่าไรเนี่ย10กว่า
10เท่าไหร่ไม่รู้
เวลา 19ตัวอะไรเนี่ยโก
ครับผม ราคาร้องยกเท่าไหร่นะ
ราคาร้องตัวละ 24,500 ครับร้องไม่แพง
24,500ครับ นี่ ของลุงทันนะครับ19
นะ
ถึง 20ตัวนะชุดนี้
19
24,500นะครับ
มันมีตัว คู่ดำๆคู่นึงเหมือนกันข้างนี้แหละ นะ เลือกเลย ว่อนไปไล่มาทั้งให้โกดูทั้งประเทศนะ
ไล่ให้ดูนะครับ ไล่กวนๆให้ดูนะครับราคาร้องยกนะ
ดีนะใครเลือกคู่สองคู่ได้ทั้งนั้นครับ
คัดได้นะ
คัดได้ครับ
ตัวเดียวก็ขาย2ตัวก็ขาย
ครับขายได้ทุกอย่าง มีเงินน้อยก็ซื้อน้อยมีเงินมากก็ซื้อมาก
ซื้อหมดยิ่งอยากขายนี่ ตัวนี้สวย
ตัว
ดูนะครับ 24,500โอ้ยืมไม้แล้วเนี่ย
เลี้ยงวัวครับ เดี๋ยวมา
กวน
ไปนี่ไปจอกจอก ปล่อยงัวมาตัวแล้วมึงไปปิดไปตัวเล็กอ่ะ เข้ามาแรงนี่ตัวแล้ว ตัวเล็กเข้ามาถึงตัวแล้ว
ดูนะครับของลุงทันนะครับ
มาตัวน้อยตัวน้อยตะกี้เข้ามา
ของลุงทันนะครับมาซื้อวันนี้ได้เลยนะครับ รีบมานะครับถ้าซื้อพรุ่งนี้ได้ออกได้เลยนะวันนี้ครับ
ปิด ประตูนั่นน้อย
24,500ครับผม
ตัวดีๆทั้งนั้นแล้วนะตัวยาวๆดีนะงอ
ก็ของพี่สรพงศ์ครับมาจากจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ ตัวผู้มีกี่ตัวพี่
ตัวผู้8ตัวครับ
ราคาครับ
ตัวละ27,000ครับราคาร้อง
ร้องนะ
ครับ
ราคาร้องให้ต่อได้นะครับชุดนี้นะครับ8ตัวนะครับ 1 1 2 3นี่นะครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับ3ตัวนี้นะครับ4 5 6 7 8นะครับ20,000เท่าไหร่นะพี่
27,000ครับ
7,000ราคาร้องนะครับ ดู อ่อนหน่อยแต่สวย อ่อนแต่สวยนะ นี่นะครับสีแดงครับสวยครับ แล้วคู่ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียตัวละ19,500ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่พี่เป็นเมตรได้ไหมเมตรเท่าไหร่
ได้ครับเม็ดโตก็ได้
เมตรเท่าไหร่
ประมาณเม็ด20
เมตร20ได้นะครับ19,500วัวนางวัวสาวนะครับตัวละนะครับดูตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ตัวเมียนะครับของพี่พงษ์ครับ นี่19,500ราคาร้อง นี่สนใจก็มาดูนะครับ ตัวผู้ร้อง27,000นะครับ นี่ครับ นี่ครับอย่าลืมติดตามนะครับข้อของพี่พงษ์พิษณุโลกนะครับ
มีมาเก้า
มาถึงข้อของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับชุดนี้5ตัวราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละร้องราคาร้องไว้30,000 กว่าครับ
30,000เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ30,000ครับ
อ๋อ
ราคาร้อง
ครับผมดูนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้
แบบนี้น่าจะประมาณ8 เดือนครับนะ
เอาไล่ให้ดูหน่อยครับ ไล่ให้ดูนะครับ ชุดนี้5ตัวนะครับ30,000นะครับ
ประมาณ8 เดือน
ร้องนะครับ
หัวขนาดเนี้ย
โอ้โหแข้งขาใหญ่ไหม สีแสบตาไหมนี่ ดูคร่าวๆนะครับชุดนี้5ตัวเรียงแถวให้ดูเลยนี่ โชว์บั้นท้ายให้ดูนะครับ นี่ครับ30,000กว่าครับต่อได้เยอะไหมครับ
ต่อได้เยอะครับ
<laughs> นี่ตัวนี้แสบตาเลย
<laughs>
เราดูข้างในครับสีตัวนี้
นี่ตัวนี้
ขายไปเท่าไหร่
ขายไปตัวละ30,000 กว่า
เจ้าเดียวกันใช่ไหมหรือคนเจ้า
ครับเจ้าเดียวกัน
นี่ครับ30,000เท่าไหร่ครับแบบนี้
35,000ครับ
ครับผม นี่ครับชุดนี้แข้งขาใหญ่สูงครับ นี่ครับของพี่เอื้องเหลือ5ตัวนะครับ
ครับ
ถ้ามาพรุ่งนี้เลนหลังแน่นอน
ครับเลนหลังครับ
<laughs> ครับผม <laughs> สดๆร้อนๆครับมาอีก4ตัวนะครับทีมงานของพี่เอ็กซ์มาจากสุโขทัยนะครับ นี่ครับเป็นวัวสำหรับเข้าขุนโดยแท้ ตัวละเท่าไหร่ลูกพี่ ราคาร้องนะครับตัวละ 42,500 ครับ ลงดูก่อนรอสักครู่ ก็รอฟรีเลย นี่นะครับวังประจบของเราวัวเข้าได้ทั้งวันครับ เอามาขายหมด แล้วก็ไปกลับมาเอามาอีกงี้เหรอเฮ้ย นี่เที่ยวที่เท่าไหร่แล้ว ฮะเที่ยวที่3แล้ว <laughs> ทยอยมานะครับทยอยมาครับขายหมดแล้วก็กลับไปเอามาอีกครับนี่ครับนี่ครับ ช่วงนี้ราคาวัวช่วงนี้ดูสูสีอย่าไปซื้อมานะ มาโดนน็อกในตลาดได้นะครับเราต้องอ่านให้ขาดนะครับค่อยเอามา ร้อง 42,500 ครับ นี่โอ้มีหูยาวหนึ่งตัว ดูนะครับนู่นของใครพี่
ของผมครับ
ขายไปแล้วใช่ไหม
ขายแล้วครับ
เดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนนะครับนี่ร้องเท่าไหร่นะพี่นะเอาอีกทีนึง
42,500ครับ
ครับผม3ตัวขายไหมครับ
ขายครับ
ครับแล้วถ้าอย่างนี้ตัวเดียวเท่าไหร่พี่ตัวหูยาวตัวเดียว
30,000บนๆนะครับ
30,000 ไปปลายนะ แล้วแบบนี้ของพี่4ตัวใช่ไหม
ครับ
นี่ขายไปตัวเท่าไหร่ครับ
คู่ละ70,000ครับ
ตัวละ 35,000
ครับ
อ๋อดูนะครับ 35,000 นะครับ แบบนี้ 42,500 ราคาร้องอยู่ อายุดีแล้ว นี่ 35,000 ครับขายไปแล้วนะครับ มาทั้งหมดกี่ตัวครับ
12แล้วครับ
12 แล้วเนาะทีละสีละสีนะ
ครับ
มา8ขายหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้มาอีก4นะครับเดี๋ยวลุ้นว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับ ชุดนี้น่าเลี้ยงครับ
มองโตนะ
ครับผมข้อของอาเลงนะครับคู่นี้ขายไปเท่าไหร่ครับ
เราหายไป70,000
ตัวละ 35,000
เจ็ด เหลือ35,000
ครับผม นี่ครับอายุก็ประมาณ3ปีเนาะ
ประมาณ 3 ไปเข้าขุนไปเข้าขุน
ไปเข้าขุนใช่ไหมไปที่ไหน แบบนี้ขายไปที่ไหนครับ
ขายไปที่สุพรรณนะ
อ๋อครับผม
โอเค
เอาดูนะครับหัวเข้าขุนนะครับมาแล้วครับนี่ชุดนี้2 ตัว
อ่า อ่า
70,000นะครับ
อ่า
แล้วที่เหลือครับนี่เหลือเบอร์เล็กนะครับนี่
นี่ที่เหลือรอยเล็ก
ครับราคาครับ
ราคา28,500สามตัว
3ตัว
สามตัว
นี่นะครับ
แต่จะมีโตตัวไอ้ตัวนี้โตตัวนี้สัก
ตัวนี้โตกว่าเพื่อน
เออ
แต่ราคาถัวเฉลี่ยกันแล้วตัวละ 28,500นะครับราคาร้อง3ตัวนะครับ
เออเออ อ่า
ถ้าซื้อตัวเดียวแล้วครับ นี่นะครับนี่ชุด
อ่า
28,500 นะครับ
อ่า
ถ้าตีว่าตัวโตตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้32,000ตัวเดียว
นี่ถ้าตัวเดียวร้อง 32,000 นะครับ
ตัวเดียว 32,000
แล้วก็ตัวขาวล่ะตัวขาวเล็กสุด
แล้วก็ตัวขาวมันคู่กับตัวนู้นเนี่ย28,000
อ๋อถ้าคู่
ก็คู่28,500แล้วร้องราคาร้องอ่ะ
ครับผม ราคาร้องนะครับ
ราคาร้อง
ราคาร้องนะครับสนใจมาหาอเลงได้เลยนะครับเหลือ3ตัวนะครับ
โอเค
ครับผม มาแล้วครับอบต.เชิดเปิดได้ครับพี่อยู่ห่างกันไว้
เปิดแม่นปะ ครับชุดนี้ชุดสุดท้ายที่ขายให้เสียหนุ่มอูทอง ชุดนี้ซื้อมาตัวละ 8,000 ขายตัวละ 7,500 ขาดทุนไปตัวละ 500สรุปแล้ว
สรุปให้ สรุป
ขาดทุนให้เสียหนุ่มเลี้ยงข้าวไป15 กล่อง
ดูนะครับวันนี้อบต.เชิดโดนน็อก
<laughs> เพราะ
ขายไปตัวละ
ไม่มีคนมาซื้อฝนมันตก
ราคาเท่าไหร่ 47,500
47,500 ซื้อมา 48,000
9 ตัวนะครับชุดนี้ พี่หนุ่มเลี้ยงข้าว15กล่อง
15 กล่อง
ครับดีครับเรายังไม่อดนะครับเรายังมีข้าวกินนะครับ
เพราะว่าจำเป็นครับงวดนี้ฝนตกหนัก
อบต. เชิด นัดนี้ฝนตกครับคนซื้อมาน้อยหน่อยนะครับดูนะครับตัวละ
ฝนตก แล้วเสียหนุ่มไม่ใช่ซื้อชุดเดียวนะขาดทุนชุดนี้ไปแล้วขอค่าเลี้ยงข้าว
47,500นะครับพี่น้องดู <laughs> แล้วมีอีกนะครับข้างในมีอีกนะครับ
ชุดใดชุดใด
ดูนะครับ 47,500 นะครับ
ชุดนี้ทั้งหมด 10ชุดนี้10เสียหนุ่มซื้อ10ทั้งหมด13ตัว
ตัวละนะครับตัวละ
งัว40,000ขาย 9,500 เนี่ย ชุดเนี้ย
งัวราคา 40,000 ขาย
ขาย 9,500
39,500 นี่ต่อตัวนะครับโอ้โห
ใช่ถูกต้อง เนี่ยชุดนี้ใหญ่มาก
นี่มันต้องเป็นงัว 40,000 จริงๆ
ครับ ครับชุดนี้ชุดหนึ่ง
นี่นะครับ ครับกี่ตัวนะพี่ชุดนี้
อันนี้13ตัว
ครับผมชุดนี้13ตัวนะครับดูคร่าวๆนะครับ
ไอ้นี่พิเศษต่างหากนี่ขายให้ ไปที่สุพรรณเหมือนกันแต่น้องซื้อ ตัวละ 42,000 ชุดนี้
เข้าไปเข้าขุนเองเนาะพี่เนาะชุดนี้กี่ตัวครับ
คุณเองครับ ชุดนี้ทั้งหมด8ตัว
ครับผมไปขุนเองนะครับ 8ตัว
คุณเองชุดนี้ 8ตัว
42,000 นะครับ
ครับชุดนี้
นี่ไปขุนนะสำหรับพี่หนุ่มเขาเอาไปขายนะ
ครับ
พี่หนุ่มเขาเอาไปขายนะครับ นี่นะครับของพี่อบต.เชิดมากี่ตัวพี่
ทั้งหมดมา40กว่าตัว
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
เหลือ2ตัว
เหลือ2นะ
นี่2ตัวนี้
แบบนี้ขายให้ไปเท่าไหร่
ชุดนี้ขายให้เสียดุก
ครับ2ตัวนี้นะ
ตัวละ 38,500
ครับผม
อันนี้หัวเหลือคู่นี้หัวเหลือ
เอาเหลือหลังเลย2 ตัว
เลหลัง
เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ขายเลหลังตัวละ 36,500 2 ตัว
ครับ ครับราคาร้องนะ
ครับ
ต่อได้นะ
ครับ
40กว่าเหลือ2
ครับ
โอ้โห สรุปแล้วโดนน็อกหรือไม่โดน
โดนน็อกงวดนี้
<laughs> เอาดูนะครับพ่นสีแล้วครับ ขอแล้วพี่ นี่นะครับ <laughs> 47,500 นะครับพี่หนุ่มปิดการขายให้พี่หนุ่มนะครับชุดนี้